สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนัท รีวิวบ้านแบบบ้านสวย วันนี้สนัทพามาอัปเดตบ้านโมเดิร์นหลังคา 4 สเต็ปหลังนี้ค่ะ บ้านโมเดิร์นหลังคา 4 สเต็ปหลังนี้นะ ตอนนี้คุณช่างก็ส่งมอบงานเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว สำหรับบ้านโมเดิร์นหลังคา 4 สเต็ปหลังนี้นะเบ็ดเสร็จเลยนะคะทุกคนวัสดุบวกค่าแรงช่างก็อยู่ที่ 450,000 บาท วันนี้สนัทก็เข้ามาอัปเดตงานฝ้าไฟ เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดบ้านหลังนี้กันค่ะ สนัททวนความกว้างบ้านหลังนี้อีกครั้งนะ ความกว้างอยู่ที่ 7 เมตรนะ ความยาว 9 เมตร ด้านหน้าจะเปิดช่องละ3เมตร50ส่วนด้านความยาวจะเปิดช่องละ 3 เมตร และในส่วนของโรงจอดรถนะ ต่อเติมอีกนะคะ 1 ล็อกนะคะความกว้างก็อยู่ที่3คูณ19 เมตร หลังนี้รวมพื้นที่ใช้สอย 120 ตารางเมตรค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ทางด้านขวานะคะ ฝั่งทางด้านขวาจะเป็นในโซนของห้องนอน หลังนี้ 1 ห้องนอนนะคะ เพราะว่าถ้าใครได้ติดตาม EP 1 จนถึง EP นี้นะคะ ก็เป็น EP ที่ 5 จาก EP 1 ถึง EP 5 นะคะสานะก็แจ้งไปว่าบ้านหลังนี้คุณช่างก็ทำแค่เฉพาะในโซนของตัวบ้าน คือ ถ้ามองจากด้านข้างจะได้แค่ 3 ล็อกนะ ส่วนทางด้านหลังจะเป็นหลังเก่านะคะ บ้านหลังนี้ทั้งภายนอกภายในนี่จะออกโทนสีเทาค่ะ แล้วก็ตัดขอบเสาขอบคานด้วยสีน้ำตาลเข้ม หน้าต่างจะติดขอบบัวนะ ตกแต่งด้วยขอบบัวเป็นบัวเรียบนะคะ บัวปูนเรียบแบบนี้สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเสาทั้ง 3 ต้นก็จะตกแต่งด้วยหินกาบ ราวระเบียงปกติแล้วคุณช่างจะทาสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาว ราวระเบียงก็จะแมทช์กันนะคะกับบัวขอบหน้าต่างขอบเสานั่นเอง นี่ก็จะเป็นในโซนของระเบียงหน้าบ้านนะ ความกว้างของระเบียงหน้าบ้านก็อยู่ที่3เมตร50คูณ3เมตร ตกแต่งกลางเสาด้วยหินกาบ ตัดด้วยขอบบัวสวยงามแบบนี้เลย ตรงช่องนี้จะเป็นในโซนของโรงจอดรถนะ ก็ความกว้างจะอยู่ที่ 3 เมตร ยาว 19 เมตร ตรงโซนบริเวณต่อเติมออกมาภายหลังนี้นะคะ เหล็กที่ใช้จะใช้ทั้งหมด 3 ขนาด ฝั่งนี้ก็จะใช้เสาเหล็กทั้งหมดเลยนะคะในส่วนของเสาจะเป็นเหล็กกล่องกัลวาไน4นิ้วคูณ4ส่วนของแปนะคะ ใช้ แปเหล็กกล่องกัลวาไนเช่นกันนะคะ 2 นิ้วคูณนิ้วครึ่งหนา 1.5 มิล แล้วก็จันทัน 3 นิ้วคูณนิ้วครึ่ง ฝั่งทางนี้ก็จะมุงด้วยหลังคาสันไทยค่ะ นี่จะเป็นในโซนของบริเวณโรงจอดรถนะ และในโซนนี้ยังไม่ได้เทพื้นปูนนะ ทุกคนก็เว้นไว้แบบนี้ก่อนนะคะ หลังนี้บันได3ขั้นเดี๋ยวสาวนัทพาไปดูภายในค่ะอันนี้ก็จะเป็นในโซนบริเวณระเบียงหน้าบ้าน ยื่นออกมานี้จะเป็นห้องนอนนะหลังใหม่1ห้องนอนหลังเก่า1ห้องนอนเป็น2ห้องนอนค่ะ ตกแต่งเสาด้วยหินกาบทั้ง3ต้นเลยอันนี้ซูมให้ดูชัดๆในส่วนของหินกาบนะก็เคลือบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตกแต่งขอบบัวสวยงามมากเลย บัวปูนที่นำมาตกแต่งขอบประตูหน้าต่างหรือว่าขอบเสานี้นะคะก็ตกเม็ดละ60 บาทอันนี้ต้องไปขนมาเองนะคะแต่ว่าถ้าทางร้านขนส่งมาให้ก็จะตกเม็ดละ100 บาท หลังนี้ประตูสวยมากๆเดี๋ยวสาวนัทพาไปชมบริเวณภายในค่ะนี่ก็จะเป็นในโซนของห้องโถงหลังนี้ห้องโถงโล่งกว้างมาก นี่เลยความกว้างก็อยู่ที่7 คูณ 6 เมตร ภายในก็จะเป็นสไตล์ฝ้าเรียบนะโคมไฟที่ใช้จะมี2แบบนะคะเป็นโคมไฟเพดานหลอดกลมแล้วก็โคมไฟดาวไลท์สีที่ใช้ก็จะออกโทนสีเทาทั้งภายนอกและภายในค่ะ ประตูหลังบ้านก็จะเป็นในโซนของบ้านหลังเก่านะบ้านหลังเก่าก็จะมีห้องนอนอยู่ด้วยนะคะ1ห้อง อันนี้ก็จะเป็นภายในบ้านหลังใหม่ ค่ะและนี่ก็เป็นภาพโดยรวมบริเวณห้องโถงก็จะประมาณนี้ค่ะ กับหลังหันมาดูห้องนอนก็จะประมาณนี้นะคุณเจ้าของบ้านก็เข้าอยู่แล้วด้วยสไตล์ฝ้าก็เป็นฝ้าเรียบโคมไฟดาวไลท์โคมไฟหลอดกลมเช่นกัน ค่ะเดี๋ยวสาวนัทพาไปดูในโซนหลังเก่า ในโซนของบ้านหลังเก่าจะเป็นบริเวณห้องครัวนะคะอันนี้ก็จะมีบันไดลงไปด้วย1ขั้น บริเวณนี้ก็ทาสีเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเช่นกันแต่ว่ายังไม่ได้ตีฝ้า ตรงนี้ก็จะเป็นในโซนของห้องครัวค่ะ ตรงนี้จะมีห้องนอนอยู่ด้วยนะ1ห้องความกว้างก็อยู่ที่3.50 เมตรคูณ3 เมตร ถัดจากห้องนอนไปเราก็จะเห็นห้องน้ำ1ห้องบ้านหลังนี้2ห้องนอน1ห้องน้ำค่ะ ตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นไป บ้านหลังใหม่แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นในโซนหลังใหม่นะคะก็จะประมาณนี้หลังนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยส่งมอบงานแล้วค่ะทุกคน ค่ะและสำหรับพื้นที่ใช้สอยบ้านหลังนี้120ตารางเมตรอันนี้สาวนัทก็คำนวณแค่เฉพาะตัวบ้านและโรงจอดรถที่คุณช่างสร้างนะคะ ก็120ตารางเมตร1ห้องนอน1โรงจอดรถ1ห้องโถงโล่งกว้างและ1ระเบียงกว้างแบบนี้วัสดุบวกค่าแรงช่างหลังนี้รวมเลยนะอยู่ที่ 450,000 บาทราคานี้เป็นราคาหลังใหม่ไม่รวมหลังเก่านะคะ สำหรับบ้านหลังนี้ก็ส่งมอบงานเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วสาวนัทก็นำมาให้ FC ทุกคนทุกท่านได้ชมเผื่อเป็นไอเดียเผื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ทีมงานบ้านหลังนี้ก็เป็นทีมงานช่างกาด คุณช่างกาดก็จะรับงานแค่เฉพาะในพื้นที่นะไม่ออกต่างจังหวัดนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปสาวนัทพาชมบ้านแบบบ้านสวยๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ